สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณหมออยู่กับคุณพุทธรักษานะคะ ได้ทำเลสิกกันมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นค่าสายตาเท่าไหร่คะจำได้ไหม
ข้างขวา600ข้างซ้าย300ค่ะ
มีเอียงด้วยไหมคะ
มีเอียงด้วยค่ะ
มีด้วยเนาะทั้งสั้นทั้งเอียงก็ถูกทำการแก้ไขค่าสายตาด้วยเลเซอร์ค่ะไป ตอนนี้ค่าสายตาเป๊ะเลยนะ จะเรียกว่าศูนย์ก็ได้นะคะ การมองเห็นได้ 20/16 เนาะ มองเห็นไกลมากนะคะ ตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ใช้ชีวิตง่ายขึ้นค่ะ ตื่นมาก็ไม่ต้องหาแว่นตาแล้วค่ะ
ชัดเลย
ใช่ทำกิจกรรมต่างๆได้สะดวกขึ้นค่ะ
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่นเล่นกีฬาว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติว่ายน้ำไม่ได้เพราะว่าต้องใส่แว่นตาอยู่ตลอดใช่
แล้วตอนว่ายน้ำตอนที่มองไม่ชัดนี่ทำยังไงอะคะ
ก็คือเล่นแบบมองไม่ชัดค่ะเขาต้องถอดแว่นตอนนี้ก็เห็นชัดแล้วค่ะ
อ๋อเยี่ยมเลยค่ะ ก็สามารถมองอะไรได้ง่ายขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วมีอะไรอยากฝากบอกทุกคนที่มีปัญหาทางสายตาเหมือนเราไหมคะว่าการทำเลสิกน่ากลัวไหม ทำแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แนะนำให้ทำค่ะ เพราะว่าทำแล้วใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้น่ากลัวแล้วก็ไม่เจ็บค่ะ
ค่ะ ชัดเลยวันรุ่งขึ้นใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะวันรุ่งขึ้นก็หายเจ็บเลยค่ะ
ค่ะณตอนนี้มีปัญหาทางด้านเกี่ยวกับดวงตายังไงไหมคะ
ตอนช่วงแรกๆอาจจะมีตาแห้งมากค่ะ ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะใช้น้ำตาเทียมไม่ค่อยได้ใช้ด้วยใช่ไหมคะโอเคค่ะก็หายเร็วมากนะคะตอนนี้ 5เดือนกันเองนะคะ
หายแล้ว ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ต้องขอบคุณน้องพุทธรักษานะคะสำหรับการแชร์ประสบการณ์กับคุณหมอน้ำผึ้งนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ